ใครอยากดูคลิปยาวๆ แบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจ เล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้ หรือปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ต่อ มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุดสลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆ แถมคุ้ม สอง ต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเอง สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม บอกแอดมินว่ามาจากช่องนี้ แล้วก็รอรับบริการได้เลย
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้พัดกสิมานำเสนอข่าวข่าวเกี่ยวกับกรณีของแรงงานลาวกับนายจ้างคนไทย ซึ่งข่าวนี้ก็คือเป็นกระแสในโลกออนไลน์ของลาวอยู่เนาะในขณะนี้ เรื่องของเรื่องก็คือได้มีแรงงานลาวจำนวน สี่ คนพี่น้องซึ่งเป็นผู้ชายทั้งหมดเนาะได้มีการเดินทางเข้าไปทำงานในสวนปาล์มแห่งหนึ่งที่ประเทศไทย แล้วหลังจากนั้นเนาะทางฝ่ายแรงงานลาวนี่ก็ได้อ้างว่าถูกนายจ้างคนไทยนั้นไล่ยิง หลังจากที่เข้าไปทำงานได้เพียงสองวันเท่านั้น ซึ่งในขณะนี้เนาะก็ได้มีแรงงานลาวหนึ่งในสี่คนนี้นะท่านผู้ชม ได้หายโตไปเนาะซึ่งยังติดต่อบ่ได้อยู่ โดยเรื่องราวนี่ก็คือได้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่เก้าตุลาคมพุ่นละเนาะ แต่ว่าหากมาเป็นข่าว เพราะว่าทางด้านพ่อแม่ของผู้สูญหายนี่ได้มีการประกาศตามหานั่นเอง ซึ่งข่าวนี้แอดมินก็ได้อ้างอิงมาจากเพจข่าวของทางประเทศลาวเนาะท่านผู้ชม ที่เพิ่นได้ลงข่าวไว้เมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมหกแปดที่ผ่านมา โดยเนื้อข่าวก็คือสิมีดังต่อไปนี้ ประกาศตามหาคนหายไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยถูกเจ้านายไล่ยิง ขอความช่วยเหลือแน่ช่วยกันแน่ อ้ายเพิ่นไปเฮ็ดเวียกงานสวนปาล์มอยู่ไทย อยู่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ไปนำหมู่สี่คน เหตุเกิดในวันที่เก้าตุลาคมสองพันยี่สิบห้า พอไปฮอดได้สองมือ เลิกเวียกแล้วก็นอนพัก เจ้านายอาจจะบ่พอใจในการเฮ็ดเวียก เลยเอาปืนออกมายิงขึ้นฟ้าข่มขู่ และผู้เกี่ยวทั้งสี่ก็ได้คุยกันว่าเฮาอยู่บ่ได้แบบนี้ พวกเฮาจะโตนหนีเมือบ้าน ซึ่งต่อมาในเวลาประมาณแปดโมงตอนกลางคืนเนาะผู้เกี่ยวทั้งสี่ก็ได้แล่นหนี แล้วก็ได้มีเสียงปืนยิงไล่ตาม ซึ่งในขณะนี้แรงงานลาวสามคนก็ได้กลับเมือฮอดบ้านแล้ว แต่ผู้เกี่ยวยังบ่เห็นชื่อท้าวเตี้ย ในขณะนี้ก็คือติดต่อบ่ได้เนาะเพราะว่าลาวบ่มีโทรศัพท์ โดยทางทีมงานข่าวสดเนาะซึ่งเป็นเจ้าของเพจข่าวนี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็ได้ติดต่อไปยังสถานีตำรวจของอำเภอปลวกแดงประเทศไทยแล้ว แต่บ่สามารถแจ้งความคนหายได้ เพราะว่าผู้เกี่ยวนั้นบ่มีบัตรประจำตัวและรายละเอียดของผู้เกี่ยวชื่อท้าวเตี้ย ดังนั้นแล้วทางเพจจึงอยากขอความช่วยเหลือให้พี่น้องช่วยแชร์ออกไป เพื่อมีคนพบเห็น เพราะว่าตอนนี้นั้นพี่น้องของลาวเป็นห่วงหลาย ติดต่อมาได้ที่บ้านภูผานางเมืองท่าปางทองแขวงสะหวันนะเขต เบอร์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สอง ขอขอบใจ และนอกจากนี้ทางด้านเพจข่าวสดของทางประเทศลาวเพิ่นก็ยังได้มีการแนบสำมะโนครัวของผู้เกี่ยวลงไว้ใต้คอมเมนต์นำอีกเนาะ เพื่อว่าผู้พบเห็นนั้นสิได้ติดต่อกลับไปที่สำมะโนนี้ ซึ่งหลังจากที่ข่าวดังกล่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีคนลาวจำนวนหลายกันเลยพี่น้อง ที่เพิ่นได้เข้ามาช่วยแชร์เพื่อตามหาผู้สูญหาย และส่วนหนึ่งเพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์สอบถามต่างๆนานาเนาะ บางคนก็ถามว่าแม่นข่าวจริงบ่ แล้วเรื่องราวมันเป็นมาแบบใด นายจ้างไทยนี่ยิงอีหลีบ่จังซี่นะ ซึ่งทางแอดมินเองก็รู้สึกสงสัยเช่นเดียวกันเนาะ และก็ได้ลงไปเลื่อนๆอ่านเบิ่งคอมเมนต์ และได้ไปสะดุดตากับคอมเมนต์หนึ่งท่านผู้ชม ซึ่งคอมเมนต์นี้ก็คือเป็นโพสต์ของทางฝั่งนายจ้างนั่นเองเนาะ ที่เพิ่นได้มีการไปโพสต์ลงในกลุ่มคนงานสวนทุเรียนและหางานสวน โดยวันที่โพสต์ก็คือเป็นวันที่เก้าตุลาคม ซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่ทางฝั่งของแรงงานลาวสี่คนนี้อ้างว่าถูกนายจ้างคนไทยนั้นไล่ยิงเนาะพี่น้อง โดยในโพสต์ดังกล่าวเนาะนายจ้างไทยท่านนี้เพิ่นก็ได้ระบุว่าระวังคนลาวชุดนี้มีสี่คน ติดหนี้นายจ้างเก่าหมื่นกว่าแล้วหนี แต่บอกเขาไม่ให้เงินซื้อข้าวกิน ทำงานไม่เป็นบวกขี้เกียจ สั่งงานทำยืนมองหน้า แต่บังเอิญเจอของแท้ ทำงานสองวัน ไม่กล้าอยู่เมื่อคืนหนีไป เจอนายจ้างใจดีก็ให้ดีตอบ ไม่ใช่จะห้าวข่มเขา เดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้าน คนดีก็ต้อนรับ คนไม่ดีก็ไล่กลับไป อันนี้ก็คือเป็นโพสต์ของทางฝั่งนายจ้างของแรงงานลาวทั้งสี่เนาะพี่น้อง ที่เพิ่นได้ออกมาโพสต์เตือนคนที่สิรับแรงงานลาวเข้าไปทำงานสวนเนาะ เอาพี่น้องเห็นแบบนี้แล้ว ผู้ใดเว้าเรื่องจริงผู้ใดคิดตัวละบาดนี้ระหว่างแรงงานลาวกับนายจ้างไทย ทางฝ่ายแรงงานลาวเพราะว่าเจ้านายนี่ไล่ยิงจึงพากันหนี บ้าทางฝ่ายเจ้านายเพราะว่าว่า แรงงานลาวสี่คนนี่ติดหนี้นายจ้างเก้าหมื่นกว่าแล้วหนี เอาละบาดนี้ ซึ่งแอดมินเองเนาะก็ได้เข้าไปสืบค้นเบิ่งในกลุ่มนายจ้างหาแรงงานลาวนี่นะพี่น้อง แล้วก็ได้ไปพบอีกเนาะว่าทางด้านนายจ้างคนไทยท่านนี้นะเพิ่นก็ได้เข้าไปโพสต์เตือนในกลุ่มของแรงงานลาวเนาะว่า คนลาวสามคนนี้กลับไปหลอกคนประเทศลาวว่าเจ้านายไล่ยิง มาได้สองวันขี้เกียจทำงานกำลังจะไล่ออก แต่กลางคืนหนีก่อน เราโพสต์เตือนนายจ้างอย่าไปรับเข้าทำงาน เพราะนิสัยไม่ดีควรไล่กลับลาว แต่ยังไปสร้างเรื่องหลอกคนลาวด้วยกันอีก และอยู่ใต้ของโพสต์นี้นะพี่น้องก็ได้มีคนลาวเข้ามาคอมเมนต์เนาะว่า อย่าตัดสินฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยที่บ่ฮู้ความจริง ถ้ามันเป็นความจริงแล้วคนที่บ่เห็นหนึ่งคนไปไส มันต้องมีสาเหตุ เว้าเรื่องนายจ้างมีทั้งคนดีและคนชั่วน่ะ แล้วบ่มีคนดีหมดทุกคนดอก ซึ่งเบิ่งจากคอมเมนต์แล้วเพิ่นก็อาจสิสงสัยหั้นล่ะเนาะว่าจักฝ่ายใดถูกจักฝ่ายใดผิดหั้นนะพี่น้องตอนนี้ ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวนอกจากคอมเมนต์คนลาวแล้วพี่ๆคนไทยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นเดียวกันเนาะ ซึ่งคอมเมนต์นี้พี่คนไทยเพิ่นก็บอกว่าถ้าไม่ได้ทำจริงๆแนะนำนายจ้างไปแจ้งความเลยค่ะ ความจริงสืบไม่ยาก ถ้าไม่ได้ทำแต่ถ้าเขาเอาไปโพสต์เสียหายแบบนี้ไม่ควรปล่อยผ่านนะคะ ทำให้เป็นตัวอย่างว่าเรื่องแบบนี้พูดทั่วไม่ได้ บ้านเมืองมีกฎหมาย ส่วนลูกจ้างถ้าคุณไม่ได้โดนอย่างที่ว่าจริงๆก็ไปแจ้งความสิคะ เมืองไทยมีกฎหมายค่ะ ไม่ต้องกลัวแจ้งเลย คราวนี้จะได้รู้ว่าใครพูดความจริง อันนี้ก็มีเหตุผลเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดว่านายจ้างนี่ไล่ยิงอีหลี แล้วเป็นหยังคนบ้านเฮานี่คือบ่ไปแจ้งความ ซึ่งแอดมินเองก็รู้สึกสงสัยบ่ต่างกันกับทุกท่านนั่นล่ะเนาะว่าทางใดเว้าความจริงว่าทางใดคิดตัว และพัดเองก็ได้สืบไปอีกเนาะพี่น้อง แล้วก็ได้ไปเห็นคอมเมนต์ของชาวสวนผู้ที่เฮ็ดเวียกอยู่ในสวนข้างๆบ่อนที่เกิดเหตุเนาะ ซึ่งแอดมินก็ได้แชทไปถามลาวตรงๆเลยเนาะว่าความจริงมันเป็นแบบใดจังซี่นะ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือเรื่องทั้งหมดนี้มันบ่แม่นเรื่องจริงเนาะ แรงงานลาวท่านนี้เพิ่นยืนยันหั้นนะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นบอกว่าทางฝั่งนายจ้างนั้นถูกใส่ร้ายเนาะว่าไล่ยิงกลุ่มแรงงานลาวกลุ่มนี้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วบ่ได้ไล่ยิงเนาะพี่น้อง ก็คือกะเจ้าก็ออกไปซื่อๆนี่ละ ซึ่งแรงงานลาวท่านนี้นะพี่น้องเพิ่นก็ได้เล่าว่ากลุ่มแรงงานลาวสี่คนนี่นะก็คือติดหนี้นายจ้างเก่าเนาะแล้วมาเฮ็ดเวียกนำนายจ้างใหม่ แล้ววันนี้ย่านนายจ้างใหม่นี่ฮู้เรื่องอีหยังบ่จังซี่นะก็เลยใส่ร้ายว่าลาวนี่ไล่ยิงเนาะ แล้วแอดมินก็ได้ถามกลับไปอีกเนาะว่า แล้วที่ตามข่าวก็เจ้าบอกว่าตอนที่กะเจ้ากำลังหนีหั้นนะแล้วมีเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าข่มขู่หั้นนะแม่นเสียงอีหยัง สรุปก็คือเป็นเสียงประทัดท่านผู้ชมบ่แม่นเสียงปืนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นคำยืนยันจากแรงงานลาวที่แบบอาศัยทำงานอยู่ในสวนปาล์มแห่งนี้มาดนพี่น้อง และแอดมินก็ยังมีอีกคำถามนึงเนาะ แล้วผู้ที่กะเจ้าประกาศหาว่าเป็นคนสูญหายหั่นเราไปอยู่ไสซั่นเราคือบ่เมือบ้าน ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือเราน่าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนอื่นเนาะพี่น้อง แต่เราบ่มีโทรศัพท์หั้นนะมันก็เลยติดต่อหาอ้ายน้องบ่ได้ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งของทางฝั่งนายจ้างเนาะท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้เผยแพร่ออกไปนะพี่น้อง นายจ้างทางฝั่งไทยก็เกิดความเสียหายเนาะ ซึ่งในขณะนี้เพิ่นก็กำลังซอกหารวบรวมหลักฐานเนาะท่านผู้ชม เพื่อเอาผิดแล้วก็ฟ้องทางฝั่งแรงงานลาวเนาะที่เอาข่าวนี้ไปโพสต์ว่าลาวไล่ยิงจังซี่นะ โอ้ยแอดมินฟังแล้วก็บ่ฮู้สิเชื่อไผดีเนาะท่านผู้ชม ก็ได้แต่ท่าติดตามเบื้องตอนต่อไปเนาะว่าทางฝั่งใดสิเว้าความจริงเนาะระหว่างแรงงานลาวกับนายจ้างไทย เอาเฮาก็มาท่าติดตามเบิ่งนำกันตอนต่อไป แล้วทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ท่านคิดว่าความจริงเป็นแบบใดเนาะก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาเลยพี่น้อง เอาเนาะจังใดในคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะถ้าเกิดว่าในคลิปมีอหย่างผิดพลาดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นำเนาะในมื้อหน้าพัดเซตคลิปหยังให้เบิ่งก็อย่าลืมท่าติดตามด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำในมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีค่ะ